อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมอ่าโปเกมอน PVP ครับ ก็เกมโปเกมอนมือถือนะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะ ของค่าย PVP นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมระบบแบบ Turn Based หกต่อหก นะครับ จัดทีมต่อสู้ครับ ก็สายฟรีก็อยู่รอดครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายครับ ก็ตอนนี้นะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีให้เราเล่นถึง หก เซิร์ฟเวอร์ด้วยกัน วันนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์ที่ หก นะครับ เป็นวันแรกเลยตั้งแต่เที่ยงนะครับ ผมก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูระบบเกมภายในแล้วก็กิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงกันได้เลยครับ อ่ะโอเค อ่ะก็ระบบเกมครับแน่นอนครับ อ่า จะมีในส่วนของระบบเติมเงินให้เราด้วยนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นใหม่นะฮะ ก็คือคูณ หกสิบ เท่านั่นเอง ถ้าเราเติม หนึ่งร้อย ก็ได้ หกพัน ง่ายๆ แล้วก็มีโอกาสรับเพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า อ่า คุณจะได้ coin นะครับ สีม่วงนะครับ เอาไปซื้อของในเกมได้เทียบเท่ากับสายเติมแบบหนักๆเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเติมนิดเดียวก็ อ่า ได้รับในส่วนของ coin เอาไปใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ coin สีม่วงเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะหาได้จากการทำกิจกรรม เช่น วันนี้เปิดเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมครับ ก็เราสามารถที่จะแชร์โพสต์ในเพจของ Pokemon PVP ครับ ก็รับ coin ไปฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้เล่นนะครับ สมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น coin สีม่วงครับ ฟรีๆทุกคนนะฮะ รวมไปถึง วี ไอ พี ห้า ด้วยครับ แล้วก็แจกโปเกมอนให้เล่นในวันแรกสูงถึง แปด ตัวด้วยกันนะฮะ ซึ่งสามารถไปดูคลิปไกด์วันแรกได้ ผมทำไว้ให้แล้วครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ่ะ ก็ไปดูระบบเกมกันคร่าวๆหน่อยละกัน สำหรับเกมนี้ก็แน่นอนครับ มีระบบภาษาไทยทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ อ่า เป็นการจัดทีมนะครับ แบบ หกต่อหก นั่นเองครับ ก็มีหน้า สาม ตัวหลัง สาม ตัวก็คือเข้าต่อสู้กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านผจญภัยครับคร่าวๆ นี่เข้าไปสู้เลยครับ โปเกมอนมีให้เล่นนะครับ เกือบพันตัวนะฮะ เยอะมากๆ โปเกมอนเยอะจริงๆนะฮะ นี่ครับ ก็ต่อสู้ไป จุดเด่นของเกมนี้คือแอนิเมชันที่เวอร์วังอลังการครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ damage เป็นร้อยล้านครับ สามารถทำได้ครับ สายฟรีก็ทำได้นะฮะ สายเติมน้อยก็เก่งได้ครับ นี่ สามารถอัพพลังกันได้แบบไร้ขีดจำกัดนะฮะ นี่ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ได้รับของรางวัลกันไปนะครับ ระบบอื่นๆของเกมนี้ครับ ก็จะมีเช่นกัน ก็จะมีระบบ skin นะครับ เราสามารถที่จะทำการนี่ครับ เปลี่ยน skin เทรนเนอร์ได้นะครับ เราอยากจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็ใช้ไอเทมในเกมทำการปลดล็อกครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรเองนะครับ หรือเหรียญตาตัวเทรนเนอร์เองเนี่ย เราก็เปลี่ยนได้ เนี่ยกดใช้ตัวละครเทรนเนอร์ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ อย่างเท่ หรือจะเอาโปเกมอนมา ตามหลังก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ก็จะเอาโปเกมอนมายืนเท่ๆได้นะฮะ มีทั้งระบบการเร่งความเร็วด้วยนะครับ นี่ครับ คูณหกเท่านะฮะ ก็จะทำให้ตัวเกมมันเร็วขึ้นนะครับ เวลาเราฟาร์มด้วยนั่นนะครับ มันก็จะทำให้เราฟาร์มได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ครับ อย่างเร็วเลย นอกจากนี้ก็จะมีระบบกิลด์ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะมาทำกิลด์ทำ quest guild อะไรได้นะครับ ตีบอสตรงบอสกิลด์ได้นะครับ ตรงนี้มีดันจง dungeon ให้เราตีครบนะครับ เราสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ตรงนี้นะฮะ ต่อมาครับก็ไปดูระบบอื่นๆกันบ้างครับ ก็จะมีระบบ พี วี พี Arena ด้วยครับ เราสามารถที่จะมาท้าดวลกับคนอื่นๆได้นะฮะ เพื่อที่จะ รับอันดับที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ อย่างเช่นเนี่ยผมจะไปท้าดวลอันดับที่ สามสิบหก นะ ผมก็จัดทีมผมไปเลยครับ หน้าสามหลังสามโปเกมอนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นในส่วนของสายโจมตีนะครับ สายป้องกันนะครับ สาย support ซึ่ง การดูว่าโปเกมอนตัวไหนเนี่ยเป็นสายไหนเนี่ยผมทำคลิปให้ดูหมดแล้วก็ไปดูคลิปได้ผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ตัวเมตรง meta ผมทำให้หมดแล้วนะฮะ ก็ไปดูประกอบการตัดสินใจได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาสู้ พี วี พี กันให้ดูนะครับ นี่ วันนี้เซิร์ฟใหม่ครับ เปิดแล้วนะครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ เซิร์ฟหกนะ ก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นี่ครับ นี่ แล้วก็ท้าดวลครับ สู้กันไป สู้กับฝั่งตรงข้าม กดข้ามไปได้เลยครับ อันนี้ผมเล่นความเร็วเป็นหกเท่าอยู่นะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสู้ได้นะครับ ผมก็อันดับขึ้นมาเห็นปะชนะ เนี่ยขึ้นมาสามอันดับเป็นสามสิบหก เราก็จะท้าดวลกับคนอื่นได้ แล้วก็มารับของรางวัล นะครับ เพิ่มเติมได้ นอกจากนี้ก็จะมีระบบการลง arena ข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็คือการเล่นข้ามเซิร์ฟสู้กับคนอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะไต่ rank ไต่อันดับขึ้นมา อันดับเนี่ยก็จะมีในส่วนของ rank ต่างๆ สูงสุดเนี่ยจะเป็นระดับ King นะฮะ ไล่ไปเรื่อยครับ King หนึ่ง King สอง King สาม อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มาร่วมสนุกเล่นกันได้ รวมไปถึง dungeon ต่างๆนะครับ ก็มี dungeon ให้เราเล่นครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon ผจญภัยนะครับ เป็น dungeon ฟาร์มทอง ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มของ ฟาร์มชิ้นส่วนต่างๆ เราก็ลงมาฟาร์มได้ตามเลเวลของเราเลย เราสามารถทำได้เลย พอเวลาเราผ่านด่านเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดกวาดล้างได้เช่นกัน นี่ครับ เราก็จะได้ของรางวัลแบบที่เราไม่ต้องเสียเวลาลง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถ balance จัดการระบบนะครับ ดูเวลาในการเล่นได้ว่าเฮ้ย เราจะต้องเล่นโหมดนี้กี่นาที โหมดนี้กี่นาทีนะ โหมดนี้ใช้ auto ได้ โหมดนี้ฟาร์ม auto ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเส้นทางฝึกฝน เพื่อที่จะ challenge ท้าทายของตัวเราเองนะครับ ให้เราเล่นเป็นหอคอยถัดไปเรื่อยๆนะครับ ศัตรูก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเหมือนลักษณะแบบว่าเอาทีมของเราเนี่ยมาทำการฝึกฝนได้ ก็จะมีของรางวัลให้ด้วยแต่ละชั้นแต่ละตำแหน่งแต่ละ step นอกจากนี้ครับก็มีการส่งโปเกมอนไปออกผจญภัยนะครับ เพื่อที่จะรับของรางวัลพิเศษ เป็นพวกอุปกรณ์อัปเกรดโปเกมอนต่างๆ อย่างเช่น เราจะส่งโปเกมอนไปใช่ไหมครับ เราก็ส่งไปเลยนะครับ มันจะมี recommend แนะนำเราก็กดส่งไปได้เลย พอถึงเวลาที่กำหนดนะครับ มันก็จะเอาของรางวัลมาให้เรานะฮะเราก็จะเอาของรางวัลเนี่ยไปใช้อัปเกรดโปเกมอนอีกทีหนึ่งสามารถอัปเกรดที่ตัวไหนก็ได้นะครับตรงนี้ นอกจากนี้ครับก็จะมีระบบท้าทายอีเทอร์ลงอีเทอร์แลนด์นะครับการไต่หอคอยไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีระบบระบบตกปลาเป็นมินิเกมรวมไปถึงการกดท้าทายยิมก็ได้นะครับไปสู้กับยิมอื่นๆได้เช่นกันนะครับดาบผจญภัยนะครับมีเล่นสูงสุดถึง ยี่สิบห้า บทนะฮะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในส่วนของพลังกายครับ max สูงสุดได้ถึง สองหมื่น พลังกายเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของ packing นะครับที่เราจะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้โดยใช้แต้ม coin สีม่วงเนาะก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับแพ็กสุดคุ้มนี่เราก็จะเอาแพ็กแต้มสีม่วงเนี่ยมาทำการสุ่มหาโปเกมอนเทพนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีแบ็คคิวเลมเซลล่าจะเป็นกิจกรรมตามช่วงเวลานะครับแถวล่างก็มีนะครับมีอาวุธพิเศษด้วยนะครับก็จะใช้ coin สีม่วงนะครับปกติ coin สีม่วงตัวนี้ก็ได้จากการเติมเนาะซึ่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ที่หกสิบเท่านะ เติมร้อยหนึ่งก็ได้ หกพัน นะฮะเติมพันหนึ่งก็ได้ หกหมื่น นะครับถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็มีการสุ่มเพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเนี่ยได้เยอะกันมากๆอย่างเช่นผมถือครองอยู่แสนนึงเนี่ยมันเติมแค่หลักร้อยเท่านั้นเองก็ได้ละนะครับเนี่ยพวกสกง skin เทนนงเทนเนอร์ก็มาหาตรงนี้ได้อุปกรณ์อัปเกรดโปเกมอนก็มีนะครับมีทุกอย่างเลยแล้วก็มาดูจากตรงนี้ได้นะฮะตรงนี้ ก็แต้มสีม่วงนะครับสามารถหาได้จากการทำกิจกรรมในเพจด้วยเช่น แชร์โพสต์เพจแชร์ลิงก์เพจอย่างเงี้ยครับก็จะได้รับไปเลยคนละห้าร้อยมั่งพันหนึ่งมั่งแล้วแต่กิจกรรมเนาะแต่ที่แน่คือคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่จะได้ไปเลย หนึ่งหมื่น นะก็บริหารจัดการกันให้ดีนะครับนอกจากนี้ก็จะมีร้านค้าพิเศษการหมุนวงล้อหาของรางวัลนะครับก็มีให้หมดนะครับการลงบอสโลกก็เล่นได้นะครับการหมุนตู้กาชาพิเศษอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถเข้าไปเล่นได้นอกจากนี้ครับเวลาเราใช้จ่าย coin สีม่วงเยอะๆนะครับเราสามารถที่จะมา อ่า feedback นะครับเอาของรางวัลกลับคืนมาได้ตามจำนวนที่เราใช้ไปอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับก็คืออ่าเราใช้ coin ไปแสนห้านะครับเราจะได้ของรางวัลแถวเนี้ย กลับคืนมาทั้งหมดเลยนะครับตามจำนวนที่เราใช้นั่นเองใช้เยอะนะครับได้ของกลับมาเยอะนั่นเองนะครับ ระบบ วี ไอ พี นะครับสามารถที่จะใช้เพชรนะฮะในการที่เราจะมาทำการแลกของรางวัลออกมาได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราอยากจะได้ skin เราจะได้ของตัวนี้เราก็ต้องเสีย สองพัน อ่า สองหมื่น เพชรนะครับตรงนี้นอกจากนี้ครับก็จะมีตู้กาชาให้เราด้วยครับนี่ตู้กาชาก็จะมีตู้กาชาทุกๆเจ็ดวันนะครับก็จะมีกาชามาให้เราสุ่มนะครับ S Plus สองตัวนะฮะก็จะรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรคอซ่ากับดาร์กไลท์รวมถึงตัวละครที่เป็นระดับ S หรือของรางวัลอื่นๆก็มีเช่นกันนะครับตัวนี้ก็มาสุ่มได้แล้วก็จะมีร้านค้าให้เราซื้อของต่างๆนะครับเพื่อมาทำการอัปเกรดนอกจากนี้ครับก็จะมีระบบต่างๆในเกมเพื่อที่จะทำการเสริมสร้างในส่วนของอ่าค่าพลังต่างๆให้กับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับ โปเกมอนนะครับมีให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โปเกมอนจะถูกแบ่งเป็นระดับ เอส เอส นะครับตามนี้เลยนะครับที่เราเห็นนะครับส่วน S Plus นี่คือเยอะมากๆรวมกันแล้วในโปเกมอนมีให้เล่นในหลายร้อยตัวมากๆนะครับเราสามารถจะ สะสมโปเกมอนได้นะครับ ใครที่เป็นนักสะสมโปเกมอนนะฮะก็มาสะสมโปเกมอนตรงนี้ได้ครับ เวลาเราสะสมโปเกมอนก็จะมีการปลดล็อกค่า status ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมโปเกมอนมือถือนะครับ ภาพสวยแบบ turn-based นะครับรองรับระบบภาษาไทยก็เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆมีกิจกรรมมีระบบให้เล่นค่อนข้างครบถ้วนนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงด่านต่อนะครับตรงนี้ ก็อย่าลืมครับมาเจอกันได้ครับเซิร์ฟใหม่ล่าสุดนะฮะก็มาลงเจอกันได้เลยนะครับ สมัครก่อนเก่งก่อนครับ อัปเกรดได้แบบไร้ขีดจำกัดนะฮะ สายฟรีก็เก่งได้ครับ สายเติมน้อยก็เก่งได้ครับ เพราะว่าแต้ม coin สีม่วงเนี่ยมันสามารถหาได้ง่ายๆครับไม่ได้ยากนะฮะ อ่ะก็ลองดูครับประมาณนี้นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับของเกมโปเกมอน PVP ครับก็สามารถไปหาลิงก์ดาวน์โหลดได้ครับอยู่ที่ใต้คลิปเป็นเพจของโปเกมอน PVP นะครับก็สงสัยสอบถามมาที่ใต้คลิปได้เลยครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนด้วยละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ